สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ น้องเริ่มที่เหรียญพญาหนูเผือกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ต่อโค้ดแจกทานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเหลืองนะคะ รุ่น1เงินไหลมานะคะ วัดไก่เตี้ยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ รุ่นอะไรนะ รุ่นพันพันล้านนะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้นะคะ หน้ากากสีทองโรงยาสีแดงห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ อันนี้ องค์ละ 200 บาท รายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ นี่เป็นดวงดีนะคะ ลงยาสีแดงหน้ากากสีทองนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินปี 2567 นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ มีมวลสารด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระบุญธรรมนะคะ องค์นี้นะคะ นี่รายการที่6นะคะ เหมือนเป็นพระแบบบานๆนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมเลนสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นพระรักหน้าทองนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2560นะคะ เมืองฉะเชิงเทราด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญยืนพระยืนนะคะ 25 ศตวรรษนะคะ รายการที่11เป็นเหรียญมหาโชคนะคะหลวงเป็นเหรียญมหาโชคพระอาจารย์ต้อมนะคะด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่12นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อคุกรักปิดทองนะคะองค์นี้รายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็น รายการที่13นะคะองค์นี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่14นะคะเป็นพระนางพญานะคะ ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะคะพิมพ์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่17นะคะเป็นพระนางพญานะคะองค์นี้นะคะด้านหลังจะมีเหมือนเป็นตัวยันนะคะ นี่เป็นรายการที่17นะคะต่อไปรายการที่18นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะองค์นี้ด้านหลังมีฝังตะกรุดด้วยนะคะเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่18นะคะต่อไปรายการที่19นะคะเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะเหนือดวงเป็นเหรียญเพ้นเสมือนจริงนะคะปี2567นะคะนี่เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะนี่เป็นหลวงพ่อเงินไม่ตัดปีกนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงินไม่ตัดปีกนะคะเป็นรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21เป็นเหรียญลงยาธงชาตินะคะหลวงพ่อรวยปี2555นะคะวัดตะโกอำเภอภาษีจังหวัดอยุธยานะคะ ต่อไปนะคะรายการที่22นะคะเป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะองค์นี้นะคะนี่สวยๆนะคะเนื้อผิวด้านใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่22นะคะต่อไปรายการที่23เป็นเหรียญนั่งพานรวยพันล้านหลวงพ่อรวยนะคะปีพ.ศ. 2564นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะโรงยาลายธงชาติหรือว่าเรียกว่าโรงยาสามสีนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นผิวเรียบนะคะเป็นรายการที่24นะคะต่อไปรายการที่25นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้นะคะทรงเตารีดสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่25นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่26นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะองค์นี้ฝังตะกรุด2ดอกนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระใหม่นะคะพี่องค์นี้นะรายการที่26นะคะรายการที่26นะต่อไปรายการที่27นะคะเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่น1นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะองค์นี้นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นรายการที่27นะคะ รายการที่28นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้นะรายการที่28นะคะ รายการที่29นะคะนี่เป็นเหรียญ ดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลานะคะวัดโพศรีสะอาดนะคะรุ่นหนึ่งเป็นรายการที่29นะคะ ต่อไปรายการที่30นะคะเป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะเนื้อชุบรักด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะนี่องค์นี้เป็นรายการที่30นะคะ รายการที่31นะคะองค์นี้เป็นพระนางพญานะคะพระนางพญาด้านหลังมีเหมือนเป็นรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่31นะคะต่อไปรายการที่32นะคะเป็นหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะปี2469นะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะองค์นี้เป็นรายการที่32นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะนี่เป็นพระซุ้มกอนะคะใส่กรอบสีทองสวยๆนะคะอันนี้ขึ้นคอได้เลยนะคะเนื้อผิวก็สวยนะคะมีคราบรักปิดทองเป็นรายการที่33นะคะ ต่อไปรายการที่34นี่เป็นซุ้มกอเนื้อผิวออกสีดำๆนะคะเป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะปี2455นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่35นะคะ รายการที่36องค์นี้นะคะจะเป็นอาแปะโรงสีนะคะอาแปะโรงสีด้านหลังมีตายันหนึ่งกานะคะเขาเรียกว่าล็อกเก็ตฝังมวลสารนะคะเป็นรายการที่36นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงปู่ศิลาเสกนะคะรุ่นรวยรวยร้านร้านนะคะเป็นรายการที่37นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวง เป็นเหรียญพระอาจารย์เหล็กนะคะ วัดหนองทรายนะคะ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นเหรียญบล็อกแกะมือนะคะลงยาสีน้ำเงินคุยพื้นด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายื่นนะคะ พระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะกฐินรุ่นแรกนะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อศิลานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยธรรมอุทยานปี 2566 นะคะ องค์นี้นะคะนี่เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะคะ เป็นเหรียญเสมาปี 2525 นะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกรอส200 นะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ นี่เป็นพระเจ้า 5 พระองค์นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อ เงินนะคะ องค์นี้นะคะ พระเจ้า 5 พระองค์รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีนะคะ นี่ด้านหลังเขียนว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดี เป็นเหรียญปีพศ 2526 นะคะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นี่เป็นสมเด็จนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นสมเด็จหลวงปู่ศิลาด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตา เป็นพระปิดตาด้านหลังยันนะคะ พระปิดตาหลังยันมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งองค์นี้เนื้อผิวออกสีน้ำตาลนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ